รามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทก ผู้แต่งคือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก แต่งเป็นกลอนบทละคร ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับกลอนสุภาพหรือว่ากลอนแปด เรื่องราวที่เกิดขึ้น เราผ่านตัวละครที่เป็นยักษ์ที่ชื่อว่านนทก นนทกเป็นยักษ์ที่มีหน้าที่ล้างเท้าให้กับเทวดาที่ไปเข้าเฝ้าพระอิศวรอยู่ที่เชิงเขาไกรลาส ทุกวันจะมีเทวดานางฟ้ามาเข้าเฝ้าพระอิศวร เมื่อมาถึงก็จะแกล้งจับศีรษะบ้าง ตบศีรษะบ้าง ถอนผมบ้าง จนนนทกหัวโล้นเกลี้ยง นนทกนั้นรู้สึกเสียใจและแค้นใจเป็นอย่างมาก ที่ถูกเทวดาและนางฟ้ากลั่นแกล้ง
นนทกจึงไปทูลขอพรจากพระอิศวร เพื่อให้พระองค์ประทานนิ้วเพชรแก่ตน เมื่อชี้ผู้ใด คนนั้นก็จะตาย พระอิศวรจึงประทานนิ้วเพชรแก่นนทก เพื่อเป็นรางวัลที่ทำหน้าที่ที่รับผิดชอบมาอย่างช้านาน นนทกไม่ได้นิ้วเพชรแล้ว ก็รีบกลับมาทำหน้าที่อย่างเช่นเดิม แต่ภายในใจนั้นก็มีความกระหยิ่มยิ้มย่องว่า หากมีเทวดานางฟ้ามาแกล้งตนเองอีก ก็จะไม่ยอมอีกต่อไป
นนทกใช้นิ้วชี้ใส่เทวดานางฟ้าไปทั่ว หลายองค์ที่โดนนิ้วเพชรก็ไปจุติทันที พระอินทร์ผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจึงนำความไปทูลให้พระอิศวรทรงทราบ พระอิศวรจึงมีบัญชาให้พระนารายณ์ไปปราบนนทก เพื่อยุติเรื่องราวทั้งหมด
พระนารายณ์รับบัญชาจากพระอิศวร จึงคิดแผนการแปลงกายเป็นนางอัปสรผู้งดงาม และมาหลอกล่อให้นนทกนั้นไหลหลง นนทกเมื่อเห็นนางอัปสรผู้งดงาม ก็เกิดความหลงใหล และเข้าไปเกี้ยวพาราสี พระนารายณ์แปลงจึงหลอกล่อให้นนทกได้ร่ายรำตามในท่าต่างๆ พอมาถึงท่านาคาม้วนหาง ก็ทำให้นนทกชี้นิ้วไปที่ขาตัวเอง จึงทำให้นนทกล้มลงทันที
ทันใดนั้นเอง นางเทพอัปสรก็กลายเป็นพระนารายณ์เข้าเหยียบร่างนนทกไว้ แล้วเงื้อพระแสงตรีศูลจะสังหาร นนทกจึงตัดพ้อว่า พระนารายณ์เหตุใดจึงไม่สู้กัน สู้สู้กันซึ่งซึ่งหน้า แปลงกายมาเป็นหญิง เพราะว่ากลัวนิ้วเพชรของตนหรืออย่างไร พระนารายณ์ตอบว่า เป็นเพราะกรรมของนนทกเอง จึงมีผลให้เป็นเช่นนี้ นนทกจึงตอบพระนารายณ์ว่า ที่ตนแพ้นั้น เป็นเพราะว่าตนมีแค่สองมือ หรือจะสู้พระนารายณ์ที่มีสี่มือได้
พระนารายณ์ได้ยินดังนั้น จึงสาปให้นนทกเกิดเป็นยักษ์ที่มี10หน้า 20 มือ ส่วนตนนั้นจะเป็นเพียงมนุษย์ที่มีสองมือ แล้วสู้กับนนทกอีกครั้ง จากนั้นพระนารายณ์ก็ตัดเศียรนนทกกระเด็นไป